โอเคมาจ้า ค่อยๆเดินนะลูกค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เดี๋ยวเราจะไปดูช้างกับพญานาคสีทอง
ช้างเนี่ยพ่อหนูเคยทำ
อ๋อ เออนี่ช้างนี้ใหญ่มากเลยนะคะช้างนี้ใหญ่มากเลย
ต่อไปเลย
อ่าเรายืนอยู่หน้าบันไดก่อนนะคะ เห็นพญานาคไหมเอ่ย นี่พญานาคสีทองนะคะแล้วก็เป็นช้างนะอันนี้เป็นช้างเห็นไหม เออไปเราค่อยขึ้นขึ้นไปเราค่อยขึ้นไปลูกไป ค่อยขึ้นไป ปึ๊บ เราจะต้องอยู่ใต้ท้องช้างนะคะจะได้โชคดีนะคะ ช้างนี้เป็นช้างเป็นช้างนะคะที่อ่าเป็นพระชาติของพระพุทธเจ้านะคะพระพุทธเจ้าเคยเกิดเป็นช้างนะคะ อ่า อันนี้เราเรียกว่าอะไร จูช้าง เออเนี่ยจูช้างเห็นไหมอันนี้เรียกว่านมนมอะไรช้าง นมช้าง มีทั้งจูและก็นมช้างเห็นไหมคะช้างนี้เป็นช้างตัวผู้หรือช้างตัวเมียคะ ใช่เป็นช้างตัวผู้นะคะอ่าเป็นช้างตัวผู้แล้วก็นี่เป็นอะไรคะ
จุเอ้ยค่ะ
สะดือ สะดือช้างเห็นไหมยังมีสะดือช้างอีกนะคะ อ่า อันนี้เราเรียกว่าอะไรลูก กรองทอง นะกรองทองเป็น อ่าเป็นการสวมใส่ของช้างที่มีคุณลักษณะพิเศษช้างนี้เราจะเรียกว่าเป็นช้างเผือกนะคะ เป็นช้างเผือกหรือเป็นช้างสารนะคะที่เป็นพระชาติของพระพุทธเจ้านะอ่าเป็นเป็นพระชาติของพระพุทธเจ้าที่เคยเกิดมาเป็นช้างนั่นเองนะคะ